สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ ออกจาก quarantine นะคะ ไปเที่ยวสมุยกับดาวค่ะ และก่อนที่จะพาไปเที่ยวสมุยนะคะ วันนี้ก็พิเศษหน่อยนะคะ ทริปนี้จะพาไปแพ็คกระเป๋ากับดาวค่ะ มาดูกันว่าแต่ละครั้งที่เราไปทริปเนี่ย ดาวแพ็คอะไรไปบ้าง และนี่นะคะก็คือสิ่งของจำนวนหนึ่งที่เราได้เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ นี่ก็คือกล้องฟิล์มที่เราจะพกไปเป็นประจำเลยนะคะ แต่ก็คือไม่เคยได้เอาออกมาล้างเลยใดๆทั้งสิ้นนะคะ และทุกทริปนะคะก็คือจะแพ็ค แว่นกันแดดนะคะ ไปประมาณมากกว่า2อัน แต่จริงๆอ่ะใช้ไปอันเดียวเองด้วยรู้ปะแต่ว่าก็คือแบกมาก่อนนะคะเผื่อแบบเราอาจจะต้องการที่จะใช้เขาจริงๆ แล้วก็ที่แปลกเลยก็คือดาวพกหมวกไปเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะใส่หมวกอะไรดี ก็เลย เอาไป5อันเลย อันนี้อันแรกนะคะ ว่าอันนี้มันก็น่ารักอ่ะเรามาลองหมวกกัน อันนี้นะคะ อันนี้ก็คิ้วนะพอเราแบบเอามาผูกมันก็จะแบบเห็นไหม ก็จะแบบได้อีก feeling นึงอย่างเงี้ย ก็จะเป็นหมวกติดบานมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะแบบ modern ขึ้นมานิดนึงแบบใส่เดรสธรรมดาแล้วก็ใส่หมวกแล้วบางทีเราก็ไม่ได้สระผมนึกออกปะแล้วก็จะมีหมวกที่เป็นทรงแบบเป็น beach แบบผู้ดีอังกฤษด้วยทรงอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาหมวกอันไหนไปดีนี่คือเป็นปัญหาระดับโลกมากนะคะเราก็เลยแบบแบกไปทั้งหมด6อันทุกครั้งเลยเวลาไปทะเลนะคะอันนี้ก็น่ารักอะเห็นไหม เหนื่อยมากเลยขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันที่ทริปนะคะ ตามไปดูได้ต่อไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักนะคะ เราก็เข้ามาที่ศิลาวดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่าโรงแรมน่ารักมากๆเลย แถมเรายังได้แบบ beach ส่วนตัว อย่าเรียก beach ส่วนตัวไม่ได้ต้องเรียกว่า private pool villa นะคะ เป็น pool villa ส่วนตัวนะคะ ชื่อห้องที่เราอยู่ก็คือชื่อห้องว่าศิลาวดี Pool Spa Resort เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะ ห้องของดาวกันนะคะ นี่นะคะก็คือริมหาดของเรา แม่ฮัลโหลหน่อย บรรยากาศในโรงแรมนะจ๊ะ เดี๋ยว4โมงแล้วนะคะ เดี๋ยว afternoon tea เนี่ยเขาจะมาเสิร์ฟให้ที่ตรงพูลของเราเลย แต่ว่าเดี๋ยวมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเราก่อน คือก่อนอื่นเลยเราจะเป็นคนที่ชอบ unpack แบบนี้ออกมา พอ unpack แล้วคือจะเป็นคนที่ชอบเอาของออกมากองเอาไว้หมด แล้วเวลาแพ็คเนี่ย ก็จะได้แพ็คกลับได้เหมือนเดิม แอบถ่ายรูปเอาไว้ด้วยนะว่าตอนแพ็คมาแพ็คยังไง ขากลับจะได้แบบแพ็คให้มันได้เหมือนเดิม อันนี้นะคะ ไม่ว่าจะไปต่างประเทศหรือว่าจะอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ก็แบกกระเป๋าใบใหญ่ขนาดนี้มาเลย อันนี้ก็คือ หมวกที่เราจะเอามาใช้ในทริปนี้นะคะ น่ารักไหม นี่ก็จะเอาทุกอย่างมาวางเอาไว้ให้หมดก่อนนะเดี๋ยวว่าชุดแรกเนี่ยจะเป็นชุดอะไรเราไปตามกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เรานั่งชิลกันนะคะ ส่วนชุดอันนี้ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำของวันนี้ นี่ก็เป็นชุดแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูรูปใน Instagram นะ วันแรกก็จะมีเซต afternoon tea ที่เขาจัดออกมาให้ เดี๋ยวจะพาไปชม afternoon tea อันนี้ก็คือชุดเซต afternoon tea นะคะ ที่ทางโรงแรมจัดมาให้เราก็คือได้กินไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 6:34 นะคะ ก็คือตื่นแล้ว เพราะว่าวันนี้จะมีไปขึ้นเรือค่ะ ตอนประมาณ 9:30 แต่จริงๆก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องตื่นเร็วขนาดนี้ถูกป่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีbreakfast set นะคะ มา set up ให้ที่ห้อง ก็เลยแบบว่าจะต้องตื่นมานิดนึง แต่ว่าก็คือแบบเวลามาเที่ยวทุกครั้งนะคะ เราก็จะตื่นเช้าหน่อย เพราะว่าจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่า ก็สวยดีนะ คือพระอาทิตย์มันก็กำลังขึ้นแหละ แล้วเราได้เห็นตอนไหน ก็คือนั่งพูดอยู่เนี่ย เดี๋ยวไปดูกัน นี่ก็ในส่วนของพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ พระอาทิตย์ก็ขึ้นฝั่งนี้ อันนี้ก็คือ สระของเรานะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นเลย ก็พอดูพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ แล้วก็ มาดูกันวันที่2จะใส่อะไร แต่ว่าก็ยังง่วงอยู่อะ นึกออกไหม เข้าใจปะ อันนี้นะคะก็มาขึ้นเรือนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเกาะมัดสุมกันค่ะ ก่อนที่จะใส่ชูชีพงงๆ แล้วเดี๋ยวพาไปชมวิวข้างหน้าก่อนดีกว่า อันนี้เราใช้บริการของ I Love Samui เราก็จะพาทุกท่าน ออกนอกสมุย ออกนอกเกาะสมุย ไปเกาะมัดสุมเกาะแตนนะจ๊ะ ถึงเกาะมาสุมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นเกาะเล็กๆน่ารักแบบนี้ ซึ่งอยากจะแนะนำให้ทุกคนมาเช้าหน่อย เพราะว่าถ้ามาเช้าเนี่ยเราก็จะได้รูปที่สวยงาม เราจะไม่ต้องไปแย่งแข่งกับใครเขา ที่สำคัญน้ำเนี่ยใสมากเลย เดี๋ยวให้ดูแมว นี่นะคะก็ มีการ ทานแบบ private dinner นะคะ ก็ว่ายน้ำไปด้วยนะคะ แล้วก็ทานไปด้วย เป็น scallop นะคะ having dinner นะคะ with my family นี่ก็คือเมนูที่เราคอยกันนะคะ เพราะเราชอบกินซีฟู้ดกันมากๆนี่ Good morning นะคะ วันที่เราจะกลับกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มีเขาเรียกว่าอะไร complimentary ของ breakfast นะคะ ที่เขาจะมา set up ให้ริมทะเลเดี๋ยวจะมาดูกันว่าศิลาวดีจัดอะไรเอาไว้ อันนี้ก็เป็น set up อาหารริมทะเลนะคะ จริงๆก็อยากจะถ่ายก่อนกินแต่ลืม มัวแต่หิว นะคะอันนี้ก็คุณแม่ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแบบ ไป เดินเล่นริมหาดแล้วก็ถ่ายรูปเล่นกัน วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ
อ๋อเออ
ที่อยู่ที่ศิลาวดีเนาะแล้วก่อนที่เราจะกลับเนี่ยเขาก็พาเรามา
นี่กินข้าวยังอ่ะ โอเคเดี๋ยวบ่ายๆเย็นๆจะกลับแล้ว
ทาน เมนูเซตของ เขาเรียกว่าอะไรขนมจีนน้ำยาใต้อย่างเงี้ยเราจะพาไปดูความอร่อยนะคะ
โอเค อ่า
นี่ค่ะ นี่ก็ขนมจีนเซตนะคะ ชอบสิ่งนี้มาก
อ่าพี่แดงโทรเหรอ
เป็นขนมจีนน้ำยาใต้จ้า
โอเคโอเค
มีเครื่องเคียงด้วยเดี๋ยวเราจะกินอันนี้ มีไก่ทอดด้วยไข่ต้มใดๆนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ